สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาทานบะหมี่แห้งครับ บะหมี่แห้ง ร้านเจ้าอร่อยครับ ลวกน้ำเนี่ยฮะต้องแช่น้ำเย็นก่อนใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่าๆล้าง
เหรออ๋อล้างแป้งอ๋อล้างแป้งครับ
ล้างแป้ง
อันนี้ต้องล้างแป้งก่อนนะครับ
เสร็จแล้ว
ล้างแป้งก่อน ล้างแป้งเสร็จก็เอามาลวกครับมาลวกครับ ใส่ถั่วงอกด้วย ลวกพร้อมถั่วงอกเลยครับ จะลวกพร้อมถั่วงอกเลยครับ นี่หม้อลวกครับ ลวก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 เขย่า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 นี่ครับ ลวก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 เสร็จยังลวกลวกให้สุกนะครับลวกเสร็จแล้วลองบีบดูก่อนว่ามันสุกหรือยังว่านิ่มใช้ได้ไหม
สุกแล้วจ้ะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
มองดูใสๆก็สุกแล้วจ้ะ
ใสๆอ๋อดูแม่ค้าก็บอกว่าสังเกตดูใสๆก็สุกแล้ว ก็มาเทใส่ถ้วยนี้ครับ เทใส่ถ้วยนี้ ใส่พริกไทยครับ ใส่พริกไทย เครื่องปรุงนะเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีกุ้งแห้งถั่วอะไรเนี่ยอันนี้ใส่พริกไทยไปก่อน อันนี้กุ้งแห้งครับ อันนี้กุ้งแห้งครับ อันนี้ถั่วครับ ถั่วคั่วคั่วเองครับคั่วเองก็มือ อันนี้อะไรเอ่ย
ตั้งฉ่าย
ตังไฉครับ อันนี้ตังไฉครับ ตังไฉตังไฉอันนี้หอมไอ้กระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวครับ กระเทียมเจียวใส่ลงไปนี่ครับ อันนี้
หมู
<coughs> ใส่หมูป่ะครับใส่หมูอันนี้หมูครับ หมูต้มไว้แล้วครับ หมูสุก
ลวก
หมูลวกไว้แล้วครับ หมูลวกไว้แล้วครับ นี่ครับ หมูครับ หมูใส่ให้เยอะนะแต่ไม่เอาฮะเอาแค่3ชิ้นพอ หมูนี่ใส่ทิ้งครึ่งชามเลยนะร้านนี้ใจดี แต่ไม่เอาเอาแค่3ชิ้นพอเพราะว่าเคี้ยวไม่ไหวฟันไม่ดี <coughs> ต้นหอมผักชีโรยหน้าหน่อยครับ ต้นหอมผักชีโรยหน้าหน่อยครับ นี่ครับต้นหอมผักชีโรยหน้า นี่ครับ เอาน้ำสักสามเอาน้ำสักนิดหน่อยนะขุกกิกขุกกิกไม่กินน้ำเยอะ นี่ครับเอาน้ำนิดหน่อยขุกกิกขุกกิกเอาใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกหน่อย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 เอาแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ชามนี้ก็บะหมี่2ก้อน40 บาท คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ